สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าที่เคารพรักทุกท่านคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณพ่อซื้อนามสกุลหยัง
พ่อสุพัฒน์ศรีบุโฮม
ซื้อเลน
คือคำนาย
ชื่อคำน้อย
มาตะบานไหนพ่อ
บ้านดงวังพัง
คุณแม่ดี
มาจีสวัสดีบุโฮม
ซื้อเลน
คือว่าแดงจ้ะ
แม่แดงมาตะดงวังพังเนาะ
ครับ
ตอนแรกมาซื้อหัวแกดแม่นบ่
จ้า
ครับ
สาวสกลให้ยำคอเลล่าพูละเม็ด
ครับ
ยำปากเขียวปากแหลมแม่รสชาติเป็นจังได
แซ่บหวาน
หวานบ่
หวาน
เข้มข้นอยู่บ่คะที่นี่ตัดสินใจซื้ออีกหนึ่งกระปุกเพราะว่าคุณตาเพิ่นเคยกินแม่นบ่
จ้า
ครับ
คุณตาเพิ่นเป็นหยังคืออยากกินคอเลล่าคะ
ขาซ่า
มันเป็นขามือซ่าล่ะ
โอ้มึนชา บัดนี้เพิ่นกินละไข่บ่
มันก็ย่างได้อยู่
เพิ่นว่าเพิ่นไข้ตัวเพิ่นค่อยสิซื้อ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นไข้
บัดนี้คุณแม่คือกล้าตัดสินใจซื้อเป็นปุกไปให้เพิ่นอีก
มันก็ดี
มันดีเลยซื้ออีกเนาะ
เอ้า ก็จะซื้อเป็นปุ๊กว่ามันได้กินตนเนี่ย
มันได้กิน
บัดนี้
ได้
<laughs>
ต่อไปนี่คุณพ่อคุณแม่ต้องกินน้ำเด้อ
ครับ
รสชาติสาวสกลให้เม็ดแรกนี่กลืนลืดเลยแม่นบ่
ครับครับครับ ครับ
เลยให้ยำอีก ให้กินเพราะว่าอยากให้สุขภาพที่ดีขึ้นเด้อคุณแม่เด้อแนวใดสาวสกลอยากให้พ่อแม่พี่น้องที่มีอาการมึนชาตามมือตามเท้าปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวอย่าลืมเลือกคอเรราพันเก้าร้อยเก้าสิบนี่แพงบ่
ก็พ่อซื้อละ
สำหรับของดีมันก็พอซื้ออยู่
แล้วแถมเสื้อให้อีกตัวหนึ่งดีใจบ่
แต่ว่ามีถุงบ่นี่
บ่มีถุง
บ่มี
โอ้นี่เรามองพ่อบ่มากอ่ะ
บ้าคันอยากได้ถุงพ่อเติมเงินให้หนูอีก
อ่า
<laughs> เดี๋ยวจะเอารุ่นนี้ให้ มื้อนี้ขอบคุณคุณแม่แดงและก็คุณพ่อหลายๆเด้อ
ครับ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 สวัสดีครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ครับสวัสดีครับ
ย